ไม่อยากลืมตา ก็กลัวว่าคนบนฟ้าจะกลาย
น้ำผึ้ง
คุณเทิด
เธอเข้ามาในห้องนี้ทำไม
คือฉันคิดว่าคุณนันเข้ามาในห้องนี้ค่ะ
แล้วคุณอาจจะเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไง ออกไป
คือว่าฉัน
มีอะไรกันเหรอคะเทิด
เอ้า คุณครูเข้ามาห้องนี้ได้ไงอะคะ
ก็คุณแพรเป็นคนบอกฉันว่าเห็นคุณนันเข้ามา
อ๋อใช่แพลวเห็นคุณนันเดินมาทางนี้ค่ะ แต่ไม่ได้บอกให้ครูเข้ามาค้นอะไรในห้องนี้นี่ค่ะ
ออกไปได้แล้ว และอย่าเข้ามาในห้องนี้อีกเด็ดขาด ไป
เธอนี่โชคดีนะที่เป็นคนโปรด จะเข้านอกออกในห้องไหนก็ได้ไม่มีใครว่าอะไรเธอ ถ้าเป็นคนอื่น คงโดนไล่ออกไปแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีใครเป็นคนโปรดผมทั้งนั้น
แน่ใจเหรอคะเทิด ครูคงคิดว่าคนตาย ยังไงก็ไม่สำคัญเท่าคนอยู่ ใช่ไหมคะครู
ฉันไม่เคยคิดอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ
น้ำผึ้ง ฉันขอลงโทษเธอ ห้ามให้เธอออกไปจากไร่นี้1 เดือน
คุณเทิด
หยุดได้แล้ว ถ้าไม่งั้นฉันจะลงโทษเธอเพิ่มอีก ออกไปได้แล้วไปเรียกป้าพร กับชมพู่มาด้วย
ค่ะ
ผมขอความเป็นส่วนตัวหน่อย
เทิด
คุณแอล คุณลงโทษกันแค่นี้เองเหรอคะ
ไม่ยาก
เฮ้ย แล้วมันเปิดได้ยังไงฮะชมพู่ ป้าจำได้นะว่าป้าล็อกไว้เรียบร้อย
ป้าพรชมพู่
ครูคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ครูไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นายก็แค่เรียกไปตำหนิว่าทำไมถึงเปิดประตูทิ้งไว้อะค่ะ
น้ำผึ้งขอโทษด้วยค่ะ ที่ทำให้เดือดร้อน
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ นายก็แค่เรียกไปถาม ไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะ
เอ๊ะป้า ฉันน่าสงสัยจริงๆเลยนะว่าห้องนั้นน่ะมันเปิดได้ยังไงเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ ฉันจำได้นะ ว่าตอนทำความสะอาดเสร็จ ฉันก็หากุญแจจะไปล็อกห้อง แต่หาไม่เจอก็เลยล็อกปิดไว้เฉยๆ แต่ประตูดันเปิดได้ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงฮะนางชมพู่
หรือว่า
นี่ อี ไร้สาระใหญ่แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ก็มันน่าคิดไหมล่ะป้า
นี่ดูหนังผีจนขึ้นสมองนะเราเนี่ย เรื่องจริงกับเลยละครเนี่ยเอามาปนกันหมด
เฮ้ย ขนาดเราใส่ร้ายมันให้เข้าไปอยู่ในห้อง Secret Room เฮ้ยคุณเทิดยังไม่ว่าอะไรมันเลยอุ้ยแถมนี่ยังให้มันอยู่ในไร่ต่ออีกอุ้ยเหมือนกับอยากจะให้มันอยู่ใกล้ๆเลยว่าไหมคะคุณแพรว
ฉันไม่มีวันยอมแพ้มันหรอก
โอ้ย สงสัยจริงๆ ทำไมคุณเทิดถึงหลงมันนัก หรือว่ามันเป็นผู้หญิงใสๆ ใครๆก็มารุมชอบมันเฮ้ย
หมายความว่าไงเมย่า
ก็ ผู้ชายอ่ะชอบผู้หญิงแอ๊บแบ๊วไงคะดูอย่างนางครูน้ำผึ้งสิคะ แอ๊บแบ๊วใสๆไร้มนทินอะไรอย่างเงี้ย ดูอย่างคุณเทิดคุณภูไหนจะคุณทรงยศเฮ้ยต่างมันหลงเงินเป็นแถว
ใสๆเหรอ คอยดูนะ ถ้านางครูน้ำผึ้งมันไม่ใสแล้วเนี่ย เธอจะว่ายังไง
นายครับ มีคนมาหาครับ ใคร คุณเนี่ยนะ จะมาช่วยผมเรื่องครูน้ำผึ้ง
ใช่
ที่มาร่วมมือกับผมเนี่ย คงเป็นเพราะว่าไอ้เทิด มันหลงน้ำผึ้งหัวปักหัวปั๊มใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่เรื่องของคุณ ฉันแค่อยากให้คุณ ไปจัดการนางน้ำผึ้ง ส่วนเทิด ฉันจัดการเอง
ได้สิครับ คุณแพรวว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นอยู่แล้ว ผมพร้อมร่วมมือเสมอครับ แล้วคุณแพรว มีแผนหรือยังครับ
ฮะ มายืนทำอะไรตรงนี้ฮะ
น้ำผึ้งมารอคุณภูค่ะ
ไร่ของฉัน ไม่ใช่ที่ที่พ่อรักของใคร
ฉันไม่ได้มาพอดรักค่ะ ฉันมาคุยธุระ ทีแรกมีนัดว่าจะไปข้างนอก แต่ดันมาโดนกักบริเวณซะก่อน
เธอกำลังหาว่าฉันผิดเหรอฮะ
ฉันผิดเองค่ะ
รู้ตัวก็ดีแล้ว
ผิดที่ทนอยู่บ้านหลังนี้ กับเจ้านายที่ไม่มีเหตุผลต่างหาก
เธอ พัน
ครับนาย
ดูคนของแกพูดดิ
อ๋อ อย่าโมโหเลยนาย รีบไปดีกว่าครับลูกค้ารออยู่
แต่ฉันไม่ชอบ ยายครูนี่กำลังจะพาผู้ชายมาเข้านอกออกในในไร่ของฉันเป็นว่าเล่น
ครับ ก็ หรือว่าจะให้เขาสองคนไปคุยกันที่ไร่ภูริศ จะได้ไม่มาวุ่นวายที่นี่เอางั้นก็ได้นะเดี๋ยวผมบอกให้นาย
เฮ้ย ใจเย็นนะ ไปทำงานดีกว่า
ครับนาย
อันตี้จะพานันไปเที่ยวจริงๆเหรอครับ
จริงสิครับคุณนัน วันนี้คุณพ่อไปคุยงานกับลูกค้า เดี๋ยวอาร์ตี้จะพาคุณนันไปซื้อของเล่นดีไหมครับ
งั้นเราไปกันเลยไหมครับ
เดี๋ยวครับ ให้หอมไปด้วยนะครับคือว่าหอมเนี่ยจะไปดูแลคุณนันนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ต้อง ไปค่ะคุณนัน
ไม่ต้อง
โอ้ยหน้ามันไส้ไอ้ของก้อย แต่งตัวไม่ดูภูมิประเทศเลย
ตอนนั้นที่รถคุณพิมพ์มาระเบิดข้างๆไร่ของผม คุณเทิดก็เลยคิดว่าผมเป็นคนทำ
แต่ตำรวจก็สรุปว่ามันเป็นอุบัติเหตุ จะมาโทษคุณภูมันก็ไม่ถูกนะคะ
แต่ผมว่าน่าแปลกนะครับ เพราะรถคันที่ระเบิดก็เป็นรถของคุณเทิด ซึ่งมันก็ยังใหม่อยู่ ไม่น่าจะระเบิดได้นะครับ
คุณภูกำลังสงสัยอะไรอยู่ล่ะคะ
ตอนแรกเนี่ย คดีคุณพิมพ์มีตำรวจอีกคนทำอยู่ครับ ซึ่งเขายังไม่ทิ้งประเด็นการฆาตกรรมออกไป แต่พอหมวดสิงห์เข้ามาทำคดีนี้แทน ไม่ถึง2 วันครับ เขาก็สรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ
หมวดศิลป์ล่ะคะ
ครับ ผมกำลังตามเรื่องนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ใช่อุบัติเหตุเนี่ย แล้วใครกัน ที่จงใจทำให้ผมกับคุณเทิดผิดใจกัน นี่ผมพูดซะคุณน้ำพึ่งเครียดเลยนะครับ
ไม่หรอกค่ะ น้ำพึ่งก็อยากรู้เหมือนกันเรื่องการตายของคุณพิมพ์ ไหนจะเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับคุณเทิดอีกว่ามันเป็นเพราะอะไร
ดูคุณน้ำผึ้ง เป็นห่วงคุณเทิดนะครับ
ค่ะ ถึงคุณเทิดจะร้ายแค่ไหน แต่คุณเทิดก็ดูแลทุกคนเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับพอดีมีนัดกับหมอตรวจแผลนะครับ
ค่ะ
ทรมาน กับรอยยิ้มเธอเสมอ ได้อยู่และยืนไกลๆคนอย่างเธอ แต่ทำไมมันไกลหัวใจความอ่อนหวานเธอทำให้หัวใจสลายทำให้ต้องวุ่นวายกับการกระทำของเธอที่แสนดี เพราะว่ารู้จะให้เธอรักฉัน
คุณนัน
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เธออย่าทำให้ฉันผิดหวัง
นึกเยอะนะใช่ไหม
เป็นเมียพี่เนี่ย เดี๋ยวสบายแน่